I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ แอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนใครที่กำลังมองหา ไอ ดี เกม RoV ไอ ดี โหดตัวเยอะ skin แน่น นี่เลยครับ เพจ King RoV Store เพจรับซื้อขาย ไอ ดี เกมออนไลน์ราคาถูกเครดิตดี ไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่องเรารับประกันได้เลย มี ไอ ดี เกม RoV ให้เลือกมากมาย ราคาถูกเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่เบลดัมนะครับผมแต่เป็นตำแหน่งป่านะครับ ทุกคนฟังไม่ผิดนะครับผมเป็นเบลดัมฟาร์มป่านะครับผมกับคอมโบสี่เผานะครับที่โคตรจะแรงงัดทีนี่คือตายได้เลยนะครับผมหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเซตไอเทมรูนพลังแฝงกันดีกว่านะครับสำหรับเซตไอเทมนะครับผมก็จะเป็นขวานฟาร์มนะครับขวานฟาร์มเนี่ยก็จะให้เผามาหนึ่งเผานะครับผมก็จะเผา creep เผาคนเผาอะไรก็ได้ที่อยู่รอบๆนะครับผมแล้วก็ให้เกาะให้เลือดนี่ค่อนข้างดีเป็นไอเทมเหมาะกับตัวแท้งที่ฟาร์มป่ามากๆเลยนะครับส่วนชิ้นที่สองเนี่ยจะเป็น Sonic Boots นะครับทำไมถึงเป็น Sonic Boots นะครับเพราะว่า skill สองของเบลดัมนะครับยิ่งเกาะเยอะก็จะยิ่งเผาแรงนะครับผมก็เลยออกเป็น Sonic Boots ไปเลยหรือใครจะออกเป็น Glimmer Glaive ก็ได้เหมือนกันนะครับรองเท้ากัน ซี ซี นะครับแต่ผมใช้เป็น Sonic Boots นะครับผมส่วนชิ้นที่สามเนี่ยก็เป็น Agony นะครับก็เป็นอีกเผาที่สองของเรานะครับผมแล้วบวกกับ skill สองไปเนี่ยเบลดัมก็จะกลายเป็นสามเผาถูกปะแล้วบวกกับพลังแฝงนะครับผมก็จะกลายเป็นสี่เผานะครับงัดทีนึงนี่คือ carry mage ตายได้เลยนะครับผมส่วนชิ้นที่สี่เนี่ยเราก็เป็น Frost Cape นะครับหรือจะเป็นขวาน slow ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่เกมนี้ผมใช้เป็น Frost Cape นะครับส่วนชิ้นที่ห้าก็เป็นไกอานะครับผมไกอานี่ก็เอามาเพิ่มวิ่งเร็วเอามามี ต้านเวทด้วยนะครับแล้วก็เด้งเลือดด้วยนะครับส่วนชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นเกาะสะท้อนนะครับเกาะสะท้อนก็ใครโจมตีเราเนี่ยก็จะโดนสะท้อนกลับไปนะครับผมก็เท่ากับว่าถ้าเกิดเขาตีเราด้วยนะครับผมเรามีเผาด้วยก็จะเป็นห้า damage นะครับบวกกับการโจมตีธรรมดาก็จะเป็นหก damage ที่จะโจมตีใส่ศัตรูในทีเดียวนะครับผมเป็นผมว่าเซตไอเทมนี้ค่อนข้างที่จะ god มากๆกับเบาดั้มป่านะครับผม ส่วนพลังแฝงนะครับก็เป็นพลังแฝงรากไม้เลยนะครับผม ส่วน rune ก็เป็น Golden Body สิบ นะครับ เป็น Protect ห้า Spirit ห้า แล้วก็ Great Wall นะครับผม อันนี้ก็บวกเกราะนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับผมก็ ทำให้ skill สองของเบาดั้มมันแรงขึ้นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับเซตไอเทม rune พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับไว้ที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำในทางการเล่นเบลดัมฟาร์มป่านะครับผม จริงๆเนี่ยเบลดัมฟาร์มป่าเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ ถ้าเกิดอารัมไม่ random มานะครับ เหมือนว่าอารัมไม่อยู่นะครับ แล้วก็ random ได้อารัมซึ่งผมเลือกเบลดัมมาก่อนเลย ผมกะจะเบลดัมมา roam นะครับ มันก็เลยต้องกลายเป็นเบลดัมฟาร์มป่านะครับผม แต่ผมคิดว่าตัวมันเนี่ยฟาร์มได้นะครับ skill ก็ไม่ได้แย่นะครับผม เนี่ยเราก็กด skill สองไปเนี่ยกระทืบเนี่ย damage ในการฟาร์มเนี่ยไม่แย่นะครับผม แต่ก็แอบแอบแย่อยู่ไหม แต่มันก็ตีค่อนข้างแรงนะ ตีแบบ เกือบสองร้อยเลยนะครับผม โอเค ไม่มีคนช่วยฟาร์มด้วยนะครับผมก็ ยิ้มยิ้มกันไปนะครับอ้าวเดี๋ยวนะ แล้วเทลนายไปทำอะไรตรงนู้นนะเพื่อน นายไป ตี buff ฟ้า ผมทำไมเหรอ เหมือนว่าเทลเนี่ย ตอนแรกเนี่ย เทลเขาจะป่าแทนผมนะครับ แต่ผมบอกว่าผมป่าได้ อ่าถ้าถ้าเกิดเทลแป๊บหนึ่งนะครับผม อ้าวเขา flicker นะครับ แล้วถ้าเกิดเทลป่านะครับ แล้วให้ผมไปยืนเลน carry <laughs> ผมก็แบบเหมือนไปยืนเหงานะครับผม เนี่ยเอาเทลไปยืน carry ดีกว่านะครับ อันนี้ก็เหมือนว่าเพื่อนจะไม่ยอมรับเบลดัมฟาร์มป่าผมนะครับ ตอนนี้คือผมก็เหงาอยู่นะครับผม เละไอ้บูก็ไม่ได้นะครับผมคีบอีกตัวก็ไม่ได้ แล้วเทลมันมาทำอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้นะครับทุกคน เฮ้ย มัน first blood ว่ะทุกคน สวยอยู่เทลเพื่อน อ่ะก็เขาก็คงมาไม่รู้นะทุกคนเขาอาจมาช่วยผมฟาร์มนะครับ หรือเขาก็ อาจจะไม่พอใจผมนะครับ งัดเลยนะครับผมงัดแล้วซัด งัดแล้วซัด โอ้โห damage แรงอยู่นะเนี่ย ผมกับเยน่าเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเกมนี้ผมจะออกอาโกนี่ด้วยนะครับ เพื่อมันจะกลายเป็นสี่เผานะครับ เผาจาก skill สอง เผาจากพลังแฝงที่ผมเอามานะครับ เผาจากเกาะไม่ใช่ดิ ขวานฟาร์มนะครับผม แล้วก็อาโกนี่ก็จะเป็นสี่เผานะครับ ผมคิดว่า damage มันน่าจะถล่มทลายนะครับผม ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เคลียร์กลางเร็วนะครับผม แท็กไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวผมก็ต้องการรวยนะครับ เราก็แท็กเลยนะครับผม ป่าเข้าไปไหนไม่รู้นะครับ เราจัดเลย คิกซี่เดินมานะครับ ลากออกมานิดนึงก็ได้นะครับ แต่เหมือนว่ามันจะไม่ออก คิกซี่คงลาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมมี punish อยู่นะครับผม โอเค ได้มานะครับ skill หนึ่งถ้ามันข้ามกำแพงได้มันจะดีมากเลยเนาะ แต่มัน ไม่น่าได้นะครับ ถ้าข้ามได้ก็อาจจะโกงไปหรือเปล่า เทลใจเย็นเพื่อน ขอฟาร์มเถอะ เฮ้ยเทล นายอย่าทำอย่างนี้ โอ้โห เทล นายเชื่อใจเราดิว่าเราทำได้ เทล จบละทุกคน ผมว่าเทลมันอาการไม่ยอมผมว่ะ เทลมันเป็นอะไรเนี่ย <laughs> ผมขอฟาร์มแบบสงบได้ไหมอ่ะ อย่ามาแบบ ผมยังต้องกลัวฝั่งตรงข้ามเวทเสร็จแล้วมาโดนทีมตัวเองเวทอีกเหรอ <laughs> ก็ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับสำหรับเบลดัมป่านะครับ มันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนในทีมแบบไม่ยอมรับ เบลดัมจริงๆตัวมันก็ไม่ควรเอามาป่านะครับผมแต่เกมนี้มันเป็นเกมจำเป็นนะครับ มันก็เลยเกิดเบลดัมป่าเกิดขึ้นนะครับ งัดไม่โดนนะครับ ถ้างัดไม่โดนก็จะไม่มี damage นะครับ ข้อเสียของเบลดัมป่าจะไม่มี flicker ในการทำเกมนะครับผม เฮ้ย มันรู้ได้ไงอะ รู้ก็งัดเลยดิครับผม มาดิ จะไปไหนอะ ไม่รอดนะครับ ถ้าเกิดไม่ flicker อะ ไม่มี flicker ต่อให้มี flicker ก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับ งัดเดียวตัวระเบิดไปเลยนะครับผมสำหรับ ตัวของคิกซี่นะครับ มาแบบเลือด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เจอผมงัดไปก็คือร่วง ตอนนี้เราได้มาหนึ่งเผาแล้วนะครับผม เฮ้ย ยังไม่ได้นี่หว่าทุกคน ผมก็นึกว่าผมซื้อไปแล้วนะ เมื่อกี้นี้ไม่ใช่นะครับผม เป็นการ กดไอ้นี่นะ กด pre-order นะครับ <laughs> ฟาร์มไปก่อนนะครับผม ในช่วงแรกนะ คือเรายังไม่มีขวานฟาร์มเนี่ย damage ก็จะขาดขาดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ เบลดัมนี่ป่า rank อะไรก็ไม่รู้นะครับ ป่า rank F F F นะครับผม เรามาเจอกับคีล่านะครับ ที่เป็น rank S เลยนะ เกมนี้ก็มาดูกันนะครับผมว่าจะชนะหรือเปล่า แต่ตอนนี้งัดไปก่อนแล้วนะครับผม งัดเบลดัมไปไม่ใช่ งัดมาหรอกนะครับผม อ่า เกมนี้คือโอ้แต่เลนล่างเราระเบิดไปแล้วนะครับ เกมเนี้ยคือเยน่าค่อนข้างชนะทางมาหลอดอยู่พอสมควรเลยนะครับผม มาดู speed ฟาร์ม speed ในการเอา object นะครับ ก็ใช้ได้เลยนะ ดู damage ดิ เผาทีละ สองร้อย นะครับ บวกตีอีก สองร้อย กว่านะครับ ก็ตีทีนึงเนี่ยก็ damage ประมาณ ห้าร้อย กว่าเลยนะครับ บวกถ้าเกิดมี skill สองด้วยอะไรด้วยนี่ก็ตีทีนึงก็ damage เกือบพันนะครับ พันเลยแหละ เฮ้ย นายเราขอเถอะ นาย จริงๆเถอะนะเทล นายช่วยไปยืนเลนได้ไหม เราสงสารอารัมมากเลย เลิกแย่งกันฟาร์มแล้วมาดู <laughs> ฉุนนะ ฉุนแล้วนะ ฉุนแล้วนะเลเลน่าฉุนแล้วนะ ไปเออ มันไปอยู่กับอารัมก็จบแล้วอ่ะ นายปล่อยให้เราฟาร์ม เดี๋ยวเราออกไปทำเกมเอง นายไม่ต้องห่วง เกมนี้ก็มาทรงๆนะครับผมก็มาดูพลังบาวดัมป่านะครับว่ามันจะ สุดแค่ไหนแต่ผมคิดว่ามันเล่นได้โอ้โหไม่มี flicker นะครับถ้ามี flicker นะไอทอนไม่รอดนะครับผมบอกเลย ขังเข้าไปสิครับ อุ้ยแต่ต้องออกนะแต่ต้องไปนะมาเยอะนะโดนนะ minimap ไม่ดูใช่ไหมเทล เรียบร้อยอันนี้ตายไม่เกี่ยวกับผมเลยนะถ้าเกิดตายอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยผมนึกว่า ผมเล่นไม่ได้แล้วว่ะทุกคน อันนี้ตายไม่เกี่ยวกับผมเลยนะคือจะมาด่าผมไม่ได้นะเทล เราต้องกลับก่อนนะทุกคน รออาโกนี่นะครับถ้ามีอาโกนี่นี่ผมคิดว่าเป็นช่วงที่เราต้องทำเกมรัวๆแล้ว พอเรามีอาโกนี่แต่ตอนนี้เราก็ทำเกมรัวๆได้นะถ้าเกิดเพื่อนเล่นกับเรานะครับผมงัดเข้าไปหนึ่งทีไล่ทุบอุ้ยโคตรจะแรงฝังเข้าไปกลับไปข้างหลังก่อนแล้วกันทุกคนเพราะว่าเราต้องมาช่วยเพื่อนเหมือนเพื่อนจะแย่ เล็งไปที่ป่าเขานะครับแล้วก็เก็บงัดไว้งัดไอ้หนุ่มคนนี้นะครับผมไม่น่าจะรอดหรือเปล่าเพื่อนแก๊กเรียบร้อยนะครับ ที่ เสียดายนะครับผมถ้าได้หมดนี่ผมแจ่มเลยนะ เมื่อกี้นี้คือผมเลือกที่จะมาเอาตัวข้างหลังก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปเอาในป้อมเนี่ยเสี่ยงด้วยนะครับมีโอกาสโดนคิกซี่ stun แล้วมีโอกาสโดนป้อมยิงตายนะครับไม่ค่อยคุ้มเอ้ามายืนชาร์จอะไรอ่ะเอาโดนไปนะไล่ทุบไล่ทุบ จะไปไหนจะไปไหนมีอาโกนี่แล้วนะครับผมโคตรแรงทอนมาเลือดเต็มๆนะครับโดนงัดเดียวนี่หัวยู่ไปเลยนะครับผมมาเรามาขึ้นฟอสเคกมันต่อนะครับผมชิ้นนี้ก็จะทำให้เราไล่ล่าได้ง่ายขึ้นนะครับ มังกรไม่น่าจะตีทันหรือเปล่านะครับผม ผม โอ้โหดูจาก damage แล้วนะครับไม่น่าจะทัน โอเคทิ้งเลยเพราะว่ามันจะแปดนาทีแล้วนะครับ แปดนาทีมังกรตัวใหม่จะเกิดนะครับผม จริงๆจะขึ้นเป็นในนี่ก็ได้นะเป็นขวานฟาร์มก็ดีนะครับผมขวานฟาร์มนี่ก็จะทำให้เราตีเขาแล้วก็ติด slow นะครับแล้วเราก็เดินวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับก็ไล่เผาได้ค่อนข้างดีนะครับเออแต่ทำไมผมไม่ออกขวานฟาร์มผมคิดว่าขวานความน่า ฟาอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเป็นอะไรกับฟอร์ฟันวะเนี่ยขวาน slow ไม่ใช่ขวานฟาร์มนะครับขวาน slow นะ มาเพื่อนเรามาแล้ว ฉันกำลังมางัดไปที่คีล่านะครับมาดิ อุ้ยแต่ก็แรงอยู่นะคือ item เราไม่มีการเวทเลยว่ะทุกคน เพื่อนเรากำลังมาอารัมจับได้ด้วยนะผมต้องรีบไปว่ะทุกคน ทันไหมอะ ฝังไป flicker นะครับ เฮ้ยสู้อ่ะมาดิเฮ้ยงัดรัวๆบับเรียบร้อย ตายไป มาดีทอนมาดีทอน คีร่าเดินมานะครับผม โบะเข้าไปที่หัวไปยังไงซิมาเอาทอนด้วยมาดิครับมาดิครับมาดิครับงัดมานะครับผมเรียบร้อยครับผมหนึ่งสามไม่ถือว่าลุมนะครับ เก็บ buff ฟ้าก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยไปปูกันต่อ เฮ้ยผมว่าบาวดั้มป่าเนี่ย มัน มันมาหรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่ชัวร์นะครับผม <laughs> แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำมาเล่นตามนะครับ ตัวมันมันไม่มันทำเกมไม่ค่อยดีนะ เท่าที่ผมดูนะครับ ถ้าเกิดเป็น roam ใช่ไหม มันก็ยังมี skill หนึ่ง flicker แบบงัดไกลๆได้อะแต่อันนี้คือ skill หนึ่งระยะมันสั้นนะครับ มันมันต่อระยะไม่ได้นะ ไม่มี flicker ต่อระยะ มันเป็นป่าที่เข้าทำยากนะครับ ต้องมีเพื่อนชงอะเล่นง่ายนะครับ แต่ถ้าเพื่อนร่วมทีมไม่เข้าใจ โอ้โหดู ตี object เลือดไม่ลดเลยว่ะทุกคน ขอหน่อยที อุ้ยงัดไม่โดน มาดิ มาดิ ใครจะสู้กับผม ใครจะสู้กับผมก็มา ใครจะสู้กับผมก็มา โอ้โห ยืนแบบยืนได้ยันหว่างนะครับ skill สองของเบลดัมเนี่ยที่ปรับมาใหม่เนี่ยคือ ถ้าเกิดเหยียบโดนนะครับ จะทำให้ฝั่งตรงข้าม slow ด้วยนะ แล้วก็จะรับ damage จากตัวนั้นๆโดนเนี่ย ตัวที่อยู่ในรัศมี skill สองเนี่ยโดนเบาลงอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม มันก็เลยทำให้เบลดัมเนี่ยถึกมากๆเลยนะครับ ในตอนที่กด skill สองเนาะ ทอนยิงเราไม่เข้าเลยนะทุกคน <laughs> ยิงดอกละหกร้อยป่ะสามร้อยหกร้อยเอ๊ะยิงดอกละร้อยกว่า ยิงไม่เข้าเลยนะครับ ของงัดหน่อยเถอะ ของงัดหน่อยเถอะครับ มาดิ เดินไม่ออกนะ เดินไม่ โอ๊ย เรียบร้อยปะเนี่ย เรียบร้อยปะเนี่ย เรียบร้อย สบายสบายครับ สดชื่น เพื่อนด่าแน่นอน จังหวะนี้ อยู่ๆผมก็หิวทอนนะครับ แล้วก็โดน shutdown โอ้ย skill creep นี่แรงจัดเลยนะ <laughs> ควิดดอกละเป็นพัน ถ้าเกิดเป็นออกสายแบบสายตีมันจะโหดไหมเนี่ย แต่แบบผมไม่น่า ผมคิดว่าไม่น่าโหดนะ ออกสายตีอะ เล่นตัวอื่นดีกว่านะครับ <laughs> ไปเล่นนาคงนาคอสคิกแนกดีกว่านะครับผมสายตีนะ <laughs> เอเรนดอร์อะไรเงี้ย มาแล้ว งัดไม่โดนก็ตีธรรมดาก็ได้ งัดไม่โดนอ่ะ โฟกัสไปที่ mage เขานะครับ บับเข้าที่หัว เรียบร้อยเข้าไปดิ มา ต่อไหมเพื่อน ต่อไหม ต่อไหม ไป ตามมาเพื่อน เดี๋ยวเราแทงให้ ตามไป หูบไปหนึ่งที ไม่โดนนะครับ เฮ้ย เทล นายเป็นใคร นายไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง จะจบบ้านเลยหรือ โหดไปไหมอ่ะ มาของ item full แล้วนะครับผม เลือดเป็นบาร์โค้ดแล้วนะตอนเนี้ย <laughs> โคตรจะถึก ทั้งถึกทั้งมี damage นะครับ ของงัดหน่อยได้ไหมทอน ไม่ถึงนะ ถ้าเป็น flicker ล่วงแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้กด skill หนึ่งกด flicker นี่ทอนแบบกระเด็นกลับมาแหละ เราต้องไปทำ wave บนมานะครับ เพราะว่าไม่มีคนทำ wave บนนะ wave กลาง wave ล่างสวยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอแค่เทลเกิดนะครับผม ตี dark รอไหมอะ เดี๋ยวเราดู buff เรานิดนึงนะครับ ตัวเราต้องการ buff ฟ้าอยู่นะ เพราะว่า skill จะได้แบบรัวๆ แต่ตอนนี้เพื่อนเราโดนไปแล้วนะครับผม <laughs> ใจเย็นนะเพื่อน ผมขอ buff ฟ้าก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้แบบ skill รัวๆนะครับ ถ้ามี buff ฟ้ามาเนี่ย คือ skill สองเนี่ย หมดปุ๊บแทบจะใช้ได้เลยนะครับ วิเดียว วิวิกว่าๆนะครับ เดี๋ยวดูนะ skill สองแบบจะกระทืบได้บ่อยมากๆเลยนะ ฮึบ ไม่ถึง ดักหน้าไปดิ เอาทอนนะครับผม อ่า รู้งี้เอาคีล่าดีกว่า กลับมาหาน้องคีล่าจัง มา skill สองกดรัวๆ เฮ้ย จบได้ปะเนี่ย เฮ้ยแต่ช็อตเมื่อกี้นี้คือทำเขาเป๋เลยนะ คือที่ผมฝังคีล่าได้แล้ว เพื่อนเขาต้องเข้ามาช่วยคีล่ากันลึกๆอ่ะ เป๋เลยนะ เอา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 งัดนะ งัดนะ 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 ทำไปเล่นไปนะ รอนะ ไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห สวยเพื่อน สวยเพื่อน เพื่อนเทล นายทำได้ เอา คลิปกำลังจะมานะครับ เดี๋ยวผมต้องฝังทอนนะครับผม ไม่ให้เขากันนะ ฝังเข้าไปดิ เรียบร้อย เอ้ยเพื่อน เขาชาร์จ เอาอดงัดเลย <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางการเล่นเบลดัมป่านะครับ ก็ลองเอาไปเล่นตามกันได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้เล่นกับเพื่อนนะครับ อย่าไปหากดคนเดียวนะครับ โดนด่านะครับผม แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้เล่นสักเท่าไหร่นะสำหรับเบาดัมป่านะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม